ในเบื้องต้นนี้ทางผมก็ได้ได้ขอให้ให้ทางทางบริษัท True นะครับว่า ในวันนี้ยังไม่อยากจะให้น้องมาร์ค วี สิบเอ็ด ขึ้นแสดงหรือว่าขึ้นร้องเพลงนะครับ ผมยังไม่อยากให้น้องนะครับอยู่ตรงกลาง ระหว่าง ความขัดแย้งใดๆนะครับ คือวันนี้เราอยากจะให้ทุกอย่างเป็นการสมานฉันท์คุยกันในทางที่ดีกว่านะครับนี่คือนี่คือเหตุผลครับ
หากมองกันผิวเผิน อาจมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นผลมาจากแรงเสียดทานทางการเมือง หลังจากที่ก่อนหน้านี้หรือก่อนที่มาร์ค วี สิบเอ็ด จะเข้ามาประกวดแข่งขัน เอ เอฟ เจ็ด ด้วยซ้ำ เจ้าตัวได้เขียนข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โจมตีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย อีกทั้งยังประกาศตัวอย่างชัดเจนว่ายืนอยู่ฝ่ายตรงกันข้ามกับรัฐบาล แต่นั่นถือเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้มาร์ค วี สิบเอ็ด ที่มีวัยแค่เพียง สิบเจ็ด ปี และครอบครัวต้องมาประสบชะตากรรมแบบนี้หรือไม่ เพราะหากย้อนรอยไปดูต้นสายปลายเหตุของเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ ก็จะพบข้อเท็จจริงเบื้องลึกอีกด้าน โดยเฉพาะกับตัวตนที่แท้จริงของรายการ True Academy Fantasia ย้อนกลับไปดูกฎเหล็กที่เหล่านักล่าฝันต้องปฏิบัติตาม หากตัดสินที่จะเข้าร่วมการแข่งขันบนเวที True Academy Fantasia ที่ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนถึงแปดข้อ โดยเฉพาะข้อ สาม ที่ห้ามแสดงกิริยาหรือวาจาก้าวร้าวต่อเพื่อน ครู และทีมงาน ข้อ หก ห้ามพูดพาดพิงหรือให้ร้ายกับบุคคลที่สาม ข้อ เจ็ด ไม่แสดงความคิดเห็นทางด้านการเมือง และข้อที่ แปด ไม่พูดคำหยาบคาย ซึ่งครูจะทราบหรือไม่ก็ตาม ว่าที่ผ่านมาหนุ่มมาร์ค วี สิบเอ็ด มีพฤติกรรมที่เข้าข่ายการกระทำที่ต้องห้ามตามกฎเหล็กถึง สี่ ข้อ แต่ผลที่เกิดขึ้นก็ได้สร้างรายได้จำนวนมหาศาลให้กับทาง True Academy Fantasia ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นที่ทราบกันดีว่ารายได้หลักของการจัดการแข่งขันนั้น มีที่มาจากการโหวตของผู้ชมทางบ้าน ผ่านระบบ เอส เอ็ม เอส โทรศัพท์มือถือให้กับผู้เข้าแข่งขันที่ชื่นชอบ อย่างไรก็ตาม การที่จะกระตุ้นให้ผู้ชมทางบ้าน กดโหวตให้กับผู้เข้าแข่งขันคนนั้นๆ อันดับแรกจะต้องสร้างความหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวผู้เข้าแข่งขันเสียก่อน ซึ่งถือเป็นโจทย์ที่ยากกว่า ซึ่งในกรณีของมาร์ค วี สิบเอ็ด แม้จะดูเหมือนว่าเป็นไปในลักษณะตรงกันข้าม ที่ก่อให้เกิดกระแสการต่อต้านอย่างล้นหลามของสังคม แต่หากคิดในมุมกลับ การที่มาร์ค วี สิบเอ็ด ถูกกระแสต่อต้านจากสังคมมากเท่าไหร่ ก็จะเกิดกระแสตีกลับให้ผู้ชมทางบ้านที่คิดต่าง กดคะแนนโหวตให้กับมาร์ค วี สิบเอ็ด มากยิ่งขึ้นเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับความเห็นต่างทางการเมือง พูดกันตรงๆว่าการโจมตีรัฐบาลชนิดออกรสออกชาติของมาร์ค วี สิบเอ็ด ถือได้ว่าถูกใจแม่ยกคนเสื้อแดงไปเต็มๆดังที่ปรากฏบนเว็บบอร์ดของคนเสื้อแดงแห่งหนึ่งที่ได้มีการโพสต์เอาไว้ถึงขั้นที่ว่าจะยกให้หนุ่มมาร์คเป็นสัญลักษณ์การต่อสู้ของคนเสื้อแดง และพร้อมที่จะกดคะแนนโหวตให้หนุ่มมาร์คอย่างไม่อั้น เดี๋ยวไปเปิดเบอร์ทรูก่อน จะโหวตให้ทุกวันเลย ให้มันรู้ซะบ้างว่าฝั่งแดงของเราก็มีคนสนับสนุนเยอะเหมือนกัน ซึ่งก็เกิดขึ้นจริงเมื่อมาร์ค วี สิบเอ็ด กลายเป็นนักล่าฝันที่มีคะแนนโหวตเป็นอันดับหนึ่งที่ สิบห้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม มากกว่าอันดับรองลงมาถึงเท่าตัว ทั้งๆที่ก่อนหน้าการเผยแพร่ข้อความโจมตีรัฐบาลมาร์ค วี สิบเอ็ด มีคะแนนเพียง สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นอันดับสุดท้ายจากนักล่าฝันจำนวน สิบสอง คน พลิกกลับไปดูข้อมูลทางสถิติ นับตั้งแต่มีการประกวด เอ เอฟ ครั้งที่หนึ่ง มียอดโหวตทั้งสิ้น เก้า ล้านโหวต เอ เอฟ สอง สิบเอ็ดจุดห้า ล้านโหวต เอ เอฟ สาม สิบสาม ล้านโหวต เอ เอฟ สี่ ยี่สิบ ล้านโหวต เอ เอฟ ห้า ยี่สิบสอง ล้านโหวต ซึ่งถือเป็นสถิติการเติบโตที่น่าพอใจสำหรับการทำธุรกิจของทรู แต่พอมาถึงยุค เอ เอฟ หก ปีที่ผ่านมา ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่ผู้เข้าแข่งขันเพศหญิงได้แชมป์ ซึ่งปรากฏว่าคะแนนโหวตลดลงเหลือแค่เพียง สิบหก ล้าน ซึ่งสำหรับการทำธุรกิจแล้ว ตัวเลขดังกล่าวถือเป็นสถิติที่ไม่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะยอดโหวตลดฮวบลงไปถึง หก ล้าน เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นที่ทรูจะต้องกระตุ้นยอดโหวตให้ฟื้นคืนกลับมา ซึ่งจากกระแสของมาร์ค วี สิบเอ็ด ที่พุ่งทะลุชนิดถูกนำไปพาดหัวบนหน้าหนังสือพิมพ์หลายฉบับ อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ก็น่าพิจารณาไม่น้อยว่า เกิดขึ้นจากกลยุทธ์ทางการตลาดขั้นเทพของทรู หรือเป็นแค่เพียงเรื่องบังเอิญเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ทรูจะปฏิเสธความเกี่ยวโยงในสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้อย่างเด็ดขาด เพราะหากกระแสของมาร์ค วี สิบเอ็ด ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างตั้งใจ ก็จะเท่ากับว่ากระบวนการพิจารณาคัดเลือกคนของทรูเป็นปัญหา ที่ปล่อยให้ผู้แข่งขันที่มีพฤติกรรมต้องห้ามตามกฎเหล็กหลุดรอดเข้ามาร่วมการแข่งขัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อสังคม ซึ่งแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว กับเม็ดเงินจำนวนมหาศาลที่ทรูได้รับ ซึ่งก็คือพฤติกรรมการลอกเลียนแบบของเยาวชน จากศิลปิน ดารา นักร้อง นักแสดงที่ชื่นชอบ โดยเฉพาะกับเหล่าบรรดาแฟนคลับของมาร์ค วี สิบเอ็ด ที่ได้พูดถึงการใช้ถ้อยคำหยาบคายของมาร์ค วี สิบเอ็ด นับรวมถึงการโพสต์ข้อความด่านักร้องค่ายคู่แข่งเอาไว้ว่าเป็นเรื่องปกติ ชนิดที่ไม่กระด้างกระเดื่องที่จะพูดเลยด้วยซ้ำ
คือมันก็เป็นการรู้เท่าไม่ถึงการของวัยรุ่นเนี้ยค่ะ คือทั่วไปก็เป็นการแต่คือ ก็คือก็คงไม่ได้ตั้งใจถ้าเกิดว่ามาร์ครู้ตัวเองว่าจะเป็นที่สนใจของประชาชนคงไม่ได้ตั้งใจขนาดเนี้ยค่ะ ก็อาจจะมีคนที่ไม่เข้าใจอะค่ะ แต่อยากให้ทุกคนเข้าใจค่ะ คือมันก็เป็นธรรมดาของเด็กอะค่ะ
ถ้าเขามีความคิดแบบนั้นก็โอเค แต่ว่าก็มันผมคิดว่าทั้งหมดยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่คนนะครับ ก็ยังไงก็ให้ประชาชนตัดสินใจโหวตกันเองว่าจะยังไงดีกว่าครับผม
มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะอืมว่าแบบคนเราก็มีแสดงความคิดเห็นส่วนตัวอย่างบางอย่างที่แบบแตกต่างกันใช่ปะเออหนูก็คิดว่าหนูก็ไม่ได้อะไรนะเออแต่ละคนมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วอะ
มันก็ แล้วแต่ความคิดของคนนะครับ หลายคน หลายคนก็คิดไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วแต่ความคิด เรานี่ไม่ได้
จากรายงานสภาวะการทางวัฒนธรรมของสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติพบว่าในปัจจุบันเด็กไทยพูดคุยกับเพื่อนถึงเรื่องการเมืองที่ค่าเฉลี่ยน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับการพูดคุยเรื่องต่างๆเพราะฉะนั้นการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองของมาร์ค วี สิบเอ็ด ซึ่งเป็นเด็กหนุ่มอายุแค่เพียง สิบเจ็ด ปีจึงถือเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมแต่ก็ไม่ควรใช้ถ้อยคำที่หยาบคาย
ความก้าวร้าวของเขามันไม่เหมาะอยู่แล้ว แล้วผลเสียมันก็ตกอยู่กับตัวเขา คือคนอาจจะลืมมองไปว่า เขาอาจจะมีเหตุผลและแง่คิดที่คมๆดีๆก็ทางการเมืองก็ได้นะ แต่มันถูกฉาบด้วยถ้อยคำที่รุนแรง มา ด่ากันอย่างสาเสียเทเสียเนี่ย คนก็เห็นภาพลักษณ์น้องมาร์คไปแบบนึง ลืมไปว่าเขาอาจจะมีความคิดดีๆทางการเมืองก็ได้ ถ้าเรามีพื้นที่ให้เขาได้แลกเปลี่ยนกับเพื่อนกับใครต่อใครหน่อยเนี่ย บางทีเราก็อาจจะเห็นอะไรมันคลายตัวไปในทางที่ดีขึ้นนะ เด็กๆตอนนี้นะครับที่เราสำรวจกันมาในโครงการที่เราทำร่วมกับทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย เด็กขมขื่นกับการเมืองมากนะครับ เด็ก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรู้สึกเบื่อข่าวทุจริตของนักการเมือง รู้สึกเซ็งที่จะต้องติดตามข่าวการเมือง เด็กครึ่งต่อครึ่งเลยที่เขาหน่ายการเมืองเขาเบื่อการเมือง แต่มีเด็กแค่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับที่เขามีโอกาสพูดได้ระบายออกมาในที่สาธารณะ ได้คุยได้แลกเปลี่ยนกับเพื่อน เห็นได้ชัดเลยว่าไอ้ระดับของความขมขื่นกับการเมืองของบ้านเราเนี่ยมันสูงมากนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กเนี่ยรู้สึกอย่างนี้ แต่เด็กแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่ได้มีโอกาสพูด ได้มีโอกาสแสดง ตรงนี้มันสะท้อนชัดเลยว่าบ้านเรายังให้พื้นที่เด็กพูดเรื่องนี้น้อยไป มันถึงมีเด็กอย่างน้องม้าไงครับ แล้วก็มีเด็กอย่างน้องม้าอีกหลายคนเลยผมเชื่อ ที่อยู่ตามมุมต่างๆในโลกไซเบอร์
จากสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะจะบอกได้หรือไม่ว่านี่คือตัวตนที่แท้จริงของรายการ True Academy Fantasia ซึ่งท่านผู้ชมเท่านั้นค่ะที่จะเป็นผู้พิพากษาในนโยบายการทำธุรกิจของ True ว่าสมควรที่จะได้รับการลงโทษหรือไม่อย่างไร